That's it for Thursday. Oh, so today's Friday?
ปันปันฉีดวัคซีนเป็น
It's almost Saturday.
บีเจเบบี้บ๊อบริฟนอนหลับไม่น่ารักเลยทำแบบนี้แม่หน้าตาทั้งสามเหมือนกับอะไร ทำแบบนี้เหมือนกับเป็น บิ๊กซี่ลาล่าโฮเปียบหูอยู่นี่ราตรีสวัสดิ์ไดโนเสาร์ทั้งสามปิดไฟน้องอยากขึ้นห้องจังเลย
That's it. I can't sleep.
โดนแอบถ่ายสารอาบน้ำยิ้มเศร้าใบหน้าของสารอาบน้ำยิ้มเศร้า
Okay.
สารรู้สึกยิ้มเศร้ามาก สารอาบน้ำยิ้มเศร้าสารเอาอะไร สารเอายิ้มเศร้าทำแบบนี้ ใบหน้าของสารทำแบบนี้หน้าตาเหมือนธนาโตซาฮะเชื่อช่วยใจอย่าบ้าเขาอย่าหมุนสายในเรือมาทำเยี่ยมหูอยู่นี่นะจ๊ะ นกเขารินเป็นทาเคชิ เดี๋ยวพี่มินตี้กันเซี่ยว ตอบทะเลสีว่ามีสีเขียวหน้าที่เตะวดอย่าเป็นเคอีตัวสีส้มถูกแล้ว
Sleep. Hush, BJ, please.
โดนแอบถ่ายบีเจเบบี้บอมรีฟนอนหลับไม่น่ารักเหมือนพี่อาร์ตกับเหมยไหนกับพี่บิ๊กเบียบพี่อาร์ตกับเหมยไหนกับพี่บิ๊กพี่อาร์ตกับเหมยไหนกับพี่บิ๊กพี่อาร์ตกับเหมยไหนกับพี่บิ๊ก สามีนินราทำไรได้ เราที่ว่าเราเบียบ บีเจ น้องเบนนี่ไม่อยากกินผักไม่ แต่ว่าไม่กินผักเป็นไหมไหน เรียบหนูนี่ไม่อยากกินผักเป็น พี่บิ๊ก ไม่อยากกินผัก ไดโนเสาร์ทั้งสามไม่อยากกินผักเบบี้ผู้หญิงเบบี้ผู้ชาย
Pororo has come to play along.
เพลงโพโรโรพรพม ชีโร่เป็นรถปันปันแล้วแก่39พัสกรระลึก
Greet each other.
หนูอยากได้โพโรโรนี่โพโรจัง โพโรโรเต้นนี้สนุกสนานมาก ปันปันโป๊กกับไลล่าทำแบบนี้หน้าตาทั้งสองเหมือนกับ BM กับเวฟเปียบ Good job มีแต่แบบว่าริฟนอนหลับไม่น่ารักเหมือนพี่อาร์กับไม้นายกับพี่มินทำร้าย สามีนินรา นี่แม่ลิซิต้า เราที่ราชาทุเรียนราชินีมังคุด บีเจ ไข่เจียวบีเจ ไข่ไก่ ซีอิ๊วปลา ไม่ต้องเลยว่าเด็ ต้าอาซ่ามาตีไข่ ไข่เจียวฟูฟูทอดเบบี้บ๊อบ ไข่ดาวมาทอด ริฟ มาม่าใส่ลูกชิ้นปลา
Pororo has come to play.
ไดโนเสาร์ทั้งสามพาราพาราพาราบัม
Say hello, everyone, everywhere, with a smile on your face. Greet each other with a hug, say hello.
โฮโรโรรู้สึกสนุกสนานมากๆ เพลงนี้เก่งมากจ้า
Good things, happy things, joyful things will only
เล่นซ้ำบ่อยที่สุด อันนี้เด็กหญิงชุติกาไหลพูนทรัพย์ อันนี้ถูกสแกรี่บานี่ โดนแอบถ่ายสารอาบน้ำยิ้มเศร้า หน้าตาเหมือนธนาดอนซาเฮอเชื่อว่าใจอยู่บ้านฮุปูอยู่หมู่ศึกษาวิทยาโรงเรียนบ้านมันทำเปียบ ถูก ปุกกาสคิสฟอร์แมริท แกสิให้หัวยาเบแกอีซีซอม บีเจเบบี้บ๊อบริฟ นอนอาบน้ำคอหรือไร ทำแบบนี้คอขีดจักรแรงงอแข้ง ไดโนเสาร์ทั้งสามเห็นนม เด็กผู้ชายเห็นนมแปลงร่างเป็นนางมันร้ายแล้ว เด็กผู้ชายเป็นสิงโตเป็นนางมันร้าย
Has come to play along.
Dancing the Bestie มีเนื้อวันดอย
Your face, greet each other with a hug, say hello.
สามีนินรา You lose again นั่นยาโนวิสทำเหงาวันนี้ว่าซ้อมเพียมเบบีร้องไห้เดี๋ยวโดนบาร์บี้ด่า เบบี้บ๊อบ ปุกก้าเป็นเหมยไหน บีเจการูเป็นพี่อาร์ต ริฟสายเป็นพี่บิ๊กนี่เว้ยนี่เว้ยแซงนี่อาตอน เวกับไม้แซงกับอาตอนนอนตื่นแต่เช้าได้ยินเสียงสวนสัตว์ฟาร์มไดโนเสาร์ทั้งสามไปเที่ยวสวนสัตว์ฟาร์มเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย
Say hello, everyone, everywhere, with a smile on your face.
บีเจ น้ำสับปะรด เวฟ
Greet each other with a hug.
เบบี้บ๊อบน้ำเปล่าเหมยเซงริฟน้ำส้มเบอาตอน
Sad things, tough things.
บีเจเบบี้บ๊อบริฟนอนหลับไม่น่ารักเหมือนไว้กับเหมยเซงอาตอนเปียบ แก่นนิสามันมีติ้วหูได้ยินเสียงเพื่อนกรี๊ดชื่นชม
Pororo has come.
ปุกก้าหมวยซ่าจอมซน
Have a good time.
ถ้าคุณไม่รักแล้วงานแต่งงานกับผมทำไม สามีนินราสามีนินราขายกระชาเท่าไร ถูกพิษหมายถึงใส่แค่ตุ้มหูแล้วก็รองเท้าไง
Bad things, sad things.
Tough things, forget them all. Good things, happy things, joyful things will only come your way.
เด็กชายอ้วนกลัวผีกลัวจนร้องไห้ หน้าตาเหมือนพี่เด็กหัวเราะห้ามรู้ว่าในหลอสวรรคต เด็กห้าขวบโดนพี่เขาตี ห้ามเขียนของพี่ไม่ได้เดี๋ยวพี่ตีเอา
หนูเห็นสกอตดูสมัครคนเก็บซุปไก่
แอนรู้สึกเศร้าพี่เนยเหมือนใจก็ยังคิดถึง
หนูไม่ชอบหนูก็เลยลองมาดู
แค่เห็นคำว่าซุปไก่ก็ไม่เอาแล้ว
ต้อง
CVO
คว้านถังขยะ
แอนช็อตฟิล์ม HD ผ้าสีดำสีดำน้ำมันเป็นปัญญาวัฒน์
พยายาม ไปก็คือ
ไม่ชอบกลิ่นเหมือนกลิ่นซีอิ๊วเลย
Dance with me. Let's dance.
โปกะและล่าอาบน้ำคอหรือไหลเบอร์ยี่กันที่ไม่ใช่เว็บโปกะและ ทำแบบนี้ไม่น่ารักเป็นเบบี้ซิสเตอร์
Things, joyful things will only come your way.
เฮ้พิสูจน์กับกัง สามีดินราใครกันชัดทำอะไร ตอนนี้ น้องเขาที่ว่าสักเดียว เดี๋ยวตอนนี้นี่ เบบี้ผู้หญิงเบบี้ผู้ชาย เบบี้เพศเมียเบบี้เพศผู้ ป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผักไม่หนูไม่อยากกินผัก ไม่กินไม่กินหนูเกลียดผัก ป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก ป๊บทำไมถ่ายไม่ออกแล้วจ๊ะไลล่าแพรวาไม่กินผักแต่แพรวาไม่สนใจฟังกับร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดัง แพรไม่กินผักแพรกินน้องแพรจะกินไก่ทอดแล้ว ไลล่าเมียวเอง
With a smile on your face, greet each other.
ไลล่าอาบน้ำร้องไห้เสียงร้องไห้เสียงแห้สะอึกสะอื้นเบอร์29ร้อนหนูคิดถึงนั่นเวฟ โป๊กะไลล่าเป็นบีเอ็มกับเวฟโป๊กะไลล่าทำท่ามือดาราเป็นพี่อาร์ตกับเหมยไหน โป๊กะไลล่าโป๊กะไลล่าโป๊กะไลล่าน้ำคอนระไหลเบอร์89เป็นคนแก่ดักกาสเดี๋ยวเบียร์กับเวฟเบียร์โป๊กะไลล่าบีเอ็มกับเวฟ โป๊กะไลล่าอาบน้ำคอระไหลเบอร์29และสุกิกับรัตภูมิ โป๊กะไลล่าไม่น่ารักกับเบียร์กับเวฟเบียร์โป๊กะไลล่าเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายไม่น่ารัก Mister Missus Chicken ชิกา sleeping ต้องเอาคนที่ว่าสับยับ โบ๊บ มิสเตอร์ชิงเป็นบีเอ็มไลล่า Missus ชิงเวฟ ชิงกลับไปหาไทยสโนสจับโป๊กะไลล่าเด็กเบบี เบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย โป๊กะไลล่าไม่น่ารักเลยนี่เบียร์นี่เวฟโป๊กะไลล่าเดี๋ยวโดนนวดตีเอา โป๊กะไลล่าเป็นบอดี้เป็นเบียร์กับเวฟเบียร์ โป ป๊กไก่ไลล่าอาบน้ำคอหรือไร โป๊กไก่ไลล่า หินนุ่ม โป๊กไก่ไลล่ามีตาเรียงของแก้วเหมือนเป็นพี่อาร์ตกับไหมไหน โป๊กไก่ไลล่าทำหน้าเหมือนดาราพี่อาร์ตกับไหมไหน ปันปันดีเจเบบี้บ๊อบริฟนอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้แม่หน้าตาทั้งสามรัฐภูมิกับนราดากับกิติพลเปียบ
Everyone, everywhere with a smile on your
ได้ยินเสียงปุ๊กก้าปุ๊กก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำแบบนี้มากับโรตี้บาร์ส้มเปียบ ไอสารอาบน้ำคอหรืออะไร สารที่ทำอะไรของเนี่ย สาร ทำแบบนี้หน้าตาเหมือนธนาตาซาเหอะฉันเข้าใจว่าเขาก็อยู่หมู่สารที่เราเรียกว่าทำเดียวเหมือนธนาตาทำหน้าเหมือนดาราเปียต่างหาก อยู่นี่ เขาที่ว่าเจ้าเดียว โอ้ ไก่เดียวเป็น
Has come
อะไรนะ ไก่ดาวเป็นไหมไหน
Everyone, everywhere with a smile on your face. Greet each other.
โป๊กไก่ไลล่าเป็นเบสคินีลีซี โป๊กไก่ไลล่าเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนอนแก้มผ้าเลี้ยงเตียงสุกิจกับรัฐภูมิเปียบ เบสคินีลีซีผู้ชายมอสผู้หญิงแผ่นตะมุตะมิ เราที่ว่าทำยับปุ๊บ บีเอ็มพีอาร์ อะไรล่ะเวฟไหมไหน โป๊กไก่ไลล่าเป็นพ่อคิตตี้กับแม่คิตตี้กว่าพ่อคิตตี้เบบี้ผู้หญิงเบบี้ผู้ชาย โป๊ก กีตาร์เป็นบีเอ็มไลล่า อูคูเลเล่เวฟ โป๊กไก่ไลล่าบีเอ็มกับเวฟเฮ้พี่สนกันกั้ง
Has come to play along.
La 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 la. Say hello.
Everyone, everywhere with a smile on your face. Greet
ปุ๊กก้าเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารัก ไลล่านะร้องไห้เสียงร้องไห้เสียงอะไรไม่ก้านั่นเวฟ สามีติตราทำไรทำไรปุ๊กก้า หมวยซ่าจอมซน ไลล่าปุ๊กก้าเป็นมวยเหมยไหน ปุ๊กก้ารู้ไม่มีอ่ะ ปุ๊ก หมวยซ่าจอมน่าไม่น่ารักเลย ปุ๊กการูหมวยซ่าจอมน่ารัก
Play along.
La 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 la. Say
ไลล่า
Everyone,
ปุ๊กก้า หมวยซ่า จอมไม่น่ารัก โป๊กการูหมวยซ่าจอมน่ารัก
Good things, happy things, joyful things will only.
โป๊กไก่แล้วนี่ปุกก้าหมวยซ่าจอมซนสารอาบน้ำคอหรือไหลจักรแล้ของแข้งหน้าตาเหมือนฮาโดซ่าเฮออยู่ของห้วยปุ้มเปียบ เดินจ้องดูเหมือนฮาโดท่าหน้าเหมือนดาราเปียบถูกอยู่นี่นะจ๊ะแก่นเซี่ยวจอมแก่น15วุฒยักษ์เป็นเอเคอีสีส้มถูกแล้ว มาลองกันมินนี่กันนิ่งนี่ ทำเหมือนกับลิโลเอซิส ไรอะ เวฟมินนี่นอนเด็กเป็นลิโลแอนด์สติชปุ๊บ บีเอ็มนิ่งตี้นอนเด็กเป็นนานิแอนด์สติช มินนี่ตอนเด็กนิ่งตี้ตอนเด็กลิโลแอนด์สติช ไลล่ามินนี่เล่นสไลเดอร์เด็กอนุบาลโบกโอลิไมนิ่งตี้น้องมันเดียว เป็นรักผู้ใจดี
Sad things, tough things, good things, happy things, joyful things will only.
ได้ยินเสียงเปิดเพลง น้องแฮร์รี่ใส่แว่นตากันแดดกำลังนอนหลับอยู่ในชายหาด โพโรโรมาแล้วโพโรโรเปิดเพลงวิทยุ พาราพัม ซัมเมอร์แสนสนุก โป๊กไก่และล่าสื่อภาษาอังกฤษเหมือนบีเอ็มกับเวฟเปียบ
Pororo has come to play along.
สื่อภาษาอังกฤษบีเอ็มกับเวฟ
Say hello. Everyone, everywhere, with a smile on your face. Greet each other with a hug. Say hello.
ปุกก้าเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเลยทำแบบนี้เหมือนกับวูดดี้บอสซัมเปียบปุกก้าเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเดี๋ยวปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำกับวูดดี้บอสซัมเปียบ นี่ไอสารอาบน้ำหน้าตาเหมือนฮาโดซ่าเฮออยู่หอห้วยปุ๊บเปียบตัวเหมือนฮาโดทำท่ามือดาราถูกต้องอยู่นี่ท้าย15ที่เด็กว่าอยากกายแค่อีสีส้ม นายอะไร ทำเหมือนกับฟรุตตี้บอลส้มเปียบ
Pororo has come to play along.
ไลล่า แมวเป็นที่สุดนิสา ปุ๊ก
Everyone, everywhere, with a smile on your face.
หมา เป็น รัฐ ห่วงถัง
Greet each other with a hug. Say hello.
หมากับแมวทะเลาะกันเบียกับเวฟเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย
Sad things, tough things.
โป๊กกับไลล่าโป๊กบีเป็นเจ้าเบียม โบกาไลล่าเป็นมิสเตอร์แอนเบียมกับเวฟเบียบ
อยากมีเงินสดพร้อมใช้ตลอดเดือน Promise สมัครง่าย อนุมัติไว เงินสดพร้อมใช้ คลิกเลย
Funny with Alphabet ตอน Animal Town ลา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 ติดอยู่ที่หน้าบ้านด้วยค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก Mister Ant อยู่หรือเปล่า
Hi Bubble
Hi บับเบิ้ล
และนี่
และนี่คือ Hi อันอันค่ะ
ยินดีต้อนรับแขกผู้น่ารักด้วยบทเพลงนี้จ้ะ
ยินดีต้อนรับแขกผู้น่ารักด้วยบทเพลงแอนนี่จ้ามดนี่นิวตัน โปกาไลล่าทำแบบนี้ไม่น่ารักเบียร์กับเวฟเบียบ โปกาไลล่าไม่น่ารักเดี๋ยวส่งกินกับรักภูมิเบียบ
Apple A
โปกาไลล่าไม่น่ารัก
N T N
A
Hey
N มด
A P P L E Apple
หรือว่า Apple Apple A N มด Apple Apple ไม่รู้
Hey A Apple
แอปเปิลเวฟ
A Apple Apple
มดเป็นเบีย โปกาไลล่าไม่น่ารักเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย โปกาไลล่าทำแบบนี้เหมือนแอปเปิลกับมด โปกาไลล่า I see two ants on the table เบียร์กับเวฟ ฉันเห็นมดสองตัวอยู่บนโต๊ะเหมือนเบียร์กับเวฟ หรือว่ายังโรเบอรี่สามีติตรา
ฤดูใบไม้ร่วง
โปกาไลล่า นี่มีอะไรวะ
I see two ants on the table.
เราที่ว่าจะเบียร์
ฉันเห็นมดสองตัวอยู่บนโต๊ะ
โอ้ มดเป็นแมลงตัวเล็กจริง ไลล่า
I am eating an apple.
แอปเปิลเจ้าหญิงสโน
ฉันกำลังกินแอปเปิ้ล
ไวท์ เวฟ เหมือนกับเด็กเบบีร้องไห้เดี๋ยวโดนบาร์บี้ดาว
Ant is a small insect.
ไลล่าปุ๊กก้าเวฟ
มดเป็นแมลงตัวเล็กๆ
การูบิเบียม
โอ้โอ
โอ้โอ้
นี่บ้านมิสซิสเบิร์ดนี่
นี่อยู่บ้าน
แวะไปทักทายกันหน่อย
มิสซิสเวฟ นางเวฟเหมือนบาร์มอสซัม
บับเบิ้ล อันอัน ฉันอยู่นี่
มิสซิสเบิร์ดรู้จักชื่อหนูด้วยเหรอคะ
โป๊กาลาล่าไม่น่ารักเลยนี่เบียร์นี่เวฟ
ก็หนูร้องเพลงให้ฉันฟังตอนเช้าทุกวันนี่จ๊ะ
ทำร้ายทำร้ายทำร้าย
ฉัน
บุกา
เหมียวเหมียวเหมียว
หมวยซ่าจอมซน
บับเบิ้ลทางนี
บ๊อบ ไข่เจียวโอ๊บไข่ไก่
้ ไฮ แคท มาทำอะไรอยู่ใต้ต้นไม้ล่ะ
ซีอิ๊วจ้า
ฉันกำลังนั่งทำความสะอาดขนอยู่
ไม่ต้องเอมอนเป็นเตต้าเอาส้มมาตีไข่ไข่เจียวคุณครูทอด
พาอันอันมาเที่ยวละสิ
ไลล่า
ใช่
ไข่ดาวมาทอ
เมื่อกี้
ด
อันเหมือนได้ยินเสียงเพลงแว่วๆมาจากตรงนี้นะ
เบบีเด็กผู้หญิงเบบีเด็กผู้ชาย
บทเพลงอันไพเราะจากฉันเองแหละ ร้องให้ฟังอีกครั้งก็ได้ เสียงแมวตัวหนึ่งชอบร้องเมียวเมียว เห็นซีแคทแมวท่าทางหงุดหงิด
บอกกันและล่าหมากับนางทะเลาะกัน ทำร้ายโอ้ no you ร้ายกันไอ้ยาลวินพอมาวันนี้ว่าต้องเพียงว้าว
โอ้โห เสียงแมวที่ไหนร้องเนี่ยแสบแก้วหูจริงๆ
ไข่เดียวไม่เดียว
อย่ามา
ไรอ่ะ
ด็อก
ไข่ดาวเพียงแล้ว
เสียงเห่าหอนของเธอฉันก็รำคาญเหมือนกัน อย่าทะเลาะกันเลย
โป๊กกันแล้ว อย่าทะเลาะกันเลย
จะไม่ทักทายกันหน่อยเหรอด็อก
จะไม่ทำลายกันหน่อยอะด็อกเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย
ไฮ้บับเบิ้ล แล้วนี่
อันค่ะคุณด็อก
โป๊ก
ไฮ้อันอัน
ลูกไอ้เป็น PM ไลล่าแอปเปิลเวฟ
เธอสองคนช่วยตัดสินให้ฉันหน่อยเถอะว่า
เหมือนเบบีร้องไห้เดี๋ยวบาร์บี้ดาว
ระหว่างด็อกกับแคท ใครจะร้องเพลงเพราะกว่ากัน
โป๊กอะไรไม่น่ารัก
ถ้าร้องเพราะทั้งสองคนกรรมการก็หนักใจแย่สิคะ
แมวนี่เวฟ ไม้บีเอ็ม โป๊กอะไรไม่น่ารัก
ฉันว่า
ทำแบบเหมือนบีเอกับเวฟโป๊กอะไรไม่น่ารักทำบีเอกับเวฟเบียบ
อาจจะแสบแก้วหูพอกันก็ได้
อย่าเพิ่งดูถูกกันนะ
นี่สุกี้น่ารักโอ้โห
ลองฟังดูก่อนนะ
มีบีเอนี่เวฟ ไม่น่ารักโมว่าไม่น่ารักเหมือนกันเดี๋ยวเบี้ยวกับเวฟเบี้ยว จากนั้น
Hi ด็อก
Hi บล็อก หนูชื่ออันอันค่ะ
ไอ้บับเบิ้ล
ดาสต้นยาริมบึง
สารอาบน้ำยิ้มเศร้า
เมื่ อได้ร้องมีความสุขมีความสุขหางดาวร้องเพลง
สารอาบน้ำยิ้มเศร้า ใบหน้าของสารยิ้มเศร้าหน้าตาเหมือนธนาดลซะเหอะเชื่อว่าใจอยู่บ้านโฮโบอยู่หมู่13อยู่ที่โรงเรียนบ้านบางท่ามเปียบ
ลันลัน กู
เหมือนธนาดลทำท่ามือดาราเปียบถูกต้องมันอยู่นี่นะจ๊ะ
น้อย ลอยเล่นน้ำเพลินใจ
ทำแบบนี้ทาย15ที่เตวุฒอยากกัดเป็น AKE สีส้มเอิร์ธต้องโกรธเอิร์ธพี่พิงสีพิกกี้ถูกแล้ว
ดาสต้น ร้อง ลัน
อาจารย์โชว์สเต็กคอนเสิร์ตอาจารย์โชว์ and his friends อาจารย์โชว์เป็น PM 54เวีย
น้อยลอยเล่นน้ำเพลินใจ ผ่านร่ำลา ดาสต้นยา ริมบึง
โป๊กไก่และล่าเป็นหมาป่ามันเบี้ยวกับเวฟเปียกเบบีผู้หญิง เบบีผู้ชายโป๊กไก่และล่าเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายไม่น่ารักพี่อาร์ตกับไหนไหน เด่นกับเอิญโป๊กกาพี่กับเวฟเปียบ ฝาแฝด หมาป่าเป็นนางมารร้ายเหมือนสายวรพัฒน์แก่นไทย11ไอ้ชวนัทไงถูกแล้ว19โบลิ่งเหยียดยืนรักฐานจอมแก่น17กิฟต์แล้วโมย่า
แม้ Magic Close นี่เยี่ยมจริงๆ ขออ่านลองดูบ้างได้ไหมคะ
ฮัมดี้ดัมดี้เจ้าไข่หัวไม่นาน
ได้สิจ๊ะ อันขอลองเปลี่ยนตัว
มีพี่บิ๊ก10 ครีม3ไหนตอนรับพี่ป้อมไปกับพี่ 28เพชรแล้วหมาป่านั้นมันสารเดี๋ยวมินดี้ไทย11ชวนะเธอทำอะไร
W ก็แล้วกัน ในสิ หรอ บับเบิ้ลอ่านนิทานมากเกินไปหรือเปล่า
โป๊กอะไรแล้วเป็นหมาป่าพี่เอกับเวฟเปียบ
เมื่อกี้ยังบอกอันอยู่เลย ว่านี่เป็นสิ่งของไม่มีชีวิต บับเบิ้ลแค่อยากลองดูว่า
ตุ๊กตาหมาป่าสิ่งไม่มีชีวิตเหมือนสาร
อันจะเข้าใจที่พูดหรือเปล่า
เออต้องโปรดเออพี่บิ๊กเกิน 15 ลูกอย่าไปใหญ่สิตา
แหมบับเบิ้ ล นี่ชอบแก้ตัวไปเรื่อยเลยนะคะ
ใจสีที่ถูกแล้ว
โอ้อย่าเพิ่งโกรธเลยนะ
ทำไรสามีนี่นะ
มาฟังเพลงเกี่ยวกับหมาป่ากันเถอะ
ทำไร น้องเบบี้
หมาป่าหิวโซ
ปันปันสีวันสีเป็นที่สุดกับกั้งทำเหมือนกับมันที่เกมเด็กเบบีร้องไห้
ฝูงแกะมากมายกินหญ้า หมาป่าเห็นแล้วเข้าใกล้
เบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย
ตั้งใจจับลูกแกะกิน
ไลล่า
แบะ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 ลูกแกะร้องตกใจ
มินดี้ตัวเต็งเป็นลิโล สติ๊กโป๊กมินดี้ตัวเต็งเป็นนามิแอนสติ๊ก
แบะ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 หมาป่ามาหมาป่ามา
โป๊กกับไลล่าไม่น่ารักเบียกับเวฟเปียบ
WOLF Wolf หมาป่า WOLF Wolf หมาป่า
ที่สุดกับก้างเบียกับเวฟ
เด็กเลี้ยงแกะวิ่งมา ไล่หมาป่าจนหนีไปไกล
โป๊กกับไลล่าทำแบบนี้ไม่น่ารักเบียกับเวฟเปียบมิโซกิในรัฐภูมิ
ตั้งใจจับลูกแกะกิน
ที่สุดกับก้างมันเบบีร้องไห้
แบะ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 ลูกแกะร้องตกใจ แบะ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 หมาป่ามาหมาป่ามา WOLF Wolf หมาป่า WOLF Wolf หมาป่าเด็กเลี้ยงแกะวิ่งมา
ทำเคอร์มิเดอะฟร็อก
ไล่หมาป่าจนหนีไปไกล
สามีปิตรา ใครกันฉันทำอะไร
หมาป่าหิวโซ
นาย ท้องของที่ว่าจำยัง
ตาลาย ฝูงแกะมากมายกินหญ้า
ไลล่า ฟีฟีรัตภูมิเซ
หมาป่าเห็น
ลี
แล้วเข้าใกล้
บ๊อบ โทมัสมิสุกิสจ๋า
ตั้งใจจับลูกแกะกิน
แบะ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 ลูกแกะร้องตกใจ
ไลล่า อุก้าหมวยซ่าโจไม่น่ารักวิฟ
แบะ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 หมาป่ามาหมาป่ามา
ปุ๊ก สาอีหมวยซ่าโจไม่รักมิสุกิ
WOLF Wolf หมาป่า
เซ่จ๋า โป๊กกับไลล่าเบียกับเวฟเปียบ
Wolf หมาป่า
นาสุกิกับรัตภูมิ
เด็กเลี้ยงแกะวิ่งมา ไล่หมาป่าจนหนีไป ไกล
นี่ สารวรพัฒน์อาบน้ำยิ้มเศร้า
หมาป่า
สารเรียนแบบเครื่องมีตึกฟรอกสารทำหน้าตาเหมือนแฮมเตอร์เจ้าอยู่หอให้ผู้เบียถูกอยู่นี่นะจ๊ะ
หมาป่าหิวโซตาลาย
จันเซี่ยวอะไร
ฝูงแกะมากมาย
ให้พึ่งกรอบ
ทะเลนทะลึ่ง
หมาป่าหิว
ทะเลน 75 กูจะไม่
ฝูงแกะมากมายกินหญ้า หมาป่าเห็นแล้วเข้าใกล้
บอกกะไรล่ะเบียร์กับเวฟ ดูเหมือนพี่อาร์ตกับไหมไหน